มันขอออกไปน้ำน่ะแม่บรู้ตัวหน้าตามันตีมันเห็นหน้าตาอ่อนวอนน่าสงสารขึ้นยังนี่น่ะ แม่หาแนวมาลองรถให้มันเลย มันจะออกไปซื้อไก่น้ำเก่ง มันว่าไปดอกหรือตนมันคืออย่างนี้แม่เบิ่งไม่เห็นหน้าตาอ่อนวอนเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนั่น นั่นแม่มันสิเตรียมขึ้นรถแล้วนะ ให้มันไปรถ แม่บ่รู้ตัวมันบ่พุ่นน่ะไม่เห็นหน้าตาน่าสงสารอ่อนวอนน่ะแม่มันไม่เห็นหน้าตาอ่อนใส่เก่งน่ะ เดี๋ยวจะลองรอเข้าบ้านเบิ่งเด้อโอ้ตะลือตนตะลือตนแห้งถือให้แน่
ลองรอเข้าบ้านเด้อ
เออ
เอา
หนูอยากไปใช่ไหมลูกอันหนูอยากไปเที่ยวขอมือหนูอยากไปเที่ยวขอมือสิไหนไหนว่าไงว่าไงขอมือนั่นบ่สนใจกูจ้อยไม่มีใครไปอย่าไปยืนใกล้รถ เจ้ามานี่มึงมันอยากไปพี่น้อง เจ้า น่าเห็นว่ามันเอียงข้อใส่เลยนะแม่ แม่บนสงสารมันเหรอ ทุกคนครับข้าเจ้าเขากำลังขอร้องอ้อนวอนผมไม่พาออกไปซื้อไก่ย่างด้วยนะครับผมจะไปซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีเจ้าที่ตลาดนัดที่มีแม่ค้าส้มตำที่ชอบมองผมอ่ะทุกคน ผมจะพาไปซื้อไก่แต่ว่า <laughs> ผมจะไปซื้อไก่ แต่เขาเจ้าเขาจะไปด้วยเนี่ย แม่ไม่ได้
แม่มันห้นในเก่งอยู่เนี่ย
แม่มาเบิ้งแม่พอสงสารมันบ่ มาเขาเจ้าน่ะ
ดังแล้ว
แม่เบิ้งโลดมันไม่เห็นหน้าตามาอ้อนมาอ้อนใหญ่มาอ้อนใหญ่เดี๋ยวเขาใจอ่อนมานี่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  มาเร็วมาเร็ว ขอแม่แม่มาแม่เบิ้งหน้ามัน เอ้ย บ่เป็นหยังดอกเจ้า ขึ้นมาโลดยายยังบ่สนใจมึงเลย
จบ
เปิดประตูให้นั่งนั่งเห็นป่ะเห็นป่ะมันนั่งแล้วเห็นป่ะมันเป็นไก่เป็นง่างขึ้นอย่างนี้เห็นป่ะนี่มันอยากไปขึ้นอย่างนี้มันนั่งนิ่งๆเลย มันเนี่ยเห็นไหมมันอยากเห็นไหม มันอยากไปอย่างนี้ มันนั่งนิ่งมันดีขึ้นอย่างนี้บักนี่มันทำตัวน่ารัก เปิดประตูให้ได้เด้อเปิดประตูให้ได้เด้อ ใครจะไปทำใจได้ทุกคน จะไม่ให้น้องไปด้วยได้ยังไง น้องทำสายตาอ้อนวอนขนาดนั้น เราก็ต้องใจอ่อนใช่ไหมคนเลี้ยงหมามันเข้าใจแบบนี้อยู่แล้วแหละ นี่แหละเข้ามาคำว่ามาด <laughs> เขาบอกพี่แฟนคลับเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะคุณเก่งขารบกวนพูดภาษากลางให้จบประโยคนึงได้ไหมคะ อันนี้จะพยายาม เนี่ยรู้จักคำว่ามาดหมาไหมครับทุกคนเนี่ยพอมันได้ขึ้นรถแล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันขึ้นรถได้เลยเหรอวะโอ้พระเจ้าเอาละเวลาขึ้นรถมันก็สิมีความมาดแน่จังเลยบักขจายเห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดที่เลี้ยงอีสานอีกละ <laughs> ใครที่เลี้ยงหมาก็จะมีความรู้สึกว่า เออใด ๆ แล้วก็คือต้องมีความใจอ่อน เวลาเขาอ้อนขอขึ้นรถอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบ มันจะไปใจแข็งสู้ได้ยังไงเห็นไหมมันสิไปใจแข็งเพราะอะไรสมใดสิไปแบบ ไม่ให้น้องไป เราทำใจได้เหรอ ทุกคนทำใจได้เหรอคนเลี้ยงหมาเวลาน้องขอขึ้นรถบ่อยๆเราก็ต้องแบบ เออใจอ่อนพาไปก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยกูรอบอแบง กูรอบอเพลงนี้มันต้องมานะกูรอบอแบง กูรอบอ กูรอบอแบง กูรอบอ กูลาบแบง กูลาบอกูลาบแบงมันต้องมีแบบดนตรีเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้ายกซ้ายพร้อมกันกูลาบแบงไม่ได้ขับรถเดี๋ยวมันอันตรายกูลาบแบง เขาเอิ่นว่ามาดหมานะขอมือหน่อยเร็วถ้าชอบขึ้นรถขอมือหน่อยขอมือเขาเจ้า คือรถเรามาดได้บางไงยิงอีกูอยู่ทั้งฟ้าพุ่นนะ เจ้าเอ้ยเขาเจ้า เขาเจ้าเราขอมือนายหน่อยใช่ไหม ทำไมลายหญิงและอีโก้แบบนี้